ใครที่มีปัญหาชั้นตาไม่ชัดหรือว่าชั้นตาไม่เท่ากันนะครับอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ หมอจะพามาดูเคสที่มีปัญหาเหล่านี้นะครับ คือเคสนี้มีปัญหาเรื่องของชั้นตาที่มันไม่ชัดนะครับ ชั้นตาเนี่ยดูเป็นหลาย ๆ ชั้นนะครับ ซึ่งหลาย ๆ คนเนี่ยมักจะมีปัญหานี้เพราะว่าในปัจจุบันนี้เรามักจะมีปัญหาเรื่องของตาแห้งบ่อย หรือว่าบางคนเนี่ยใส่คอนแทคเลนส์เป็นประจำนะครับ ซึ่งการที่เราตาแห้งแล้วเราไปขยี้ตาบ่อยๆ หรือว่าการใส่คอนแทคเลนส์บ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อตาเนี่ยมันหลุดออกจากจุดเกาะเดิมนะครับ ซึ่งผลจากการที่กล้ามเนื้อตามันหลุดเนี่ยจะมีปัญหาตามมาเรื่องของชั้นตาก็คือชั้นตาเนี่ยจะดูเป็นหลาย ๆ ชั้นได้นะครับ แล้วก็จะร่วมกับมีอาการตาปรือร่วมด้วยได้นะครับ อย่างในเคสนี้เองนะครับก็มีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่แบบขยี้ตาบ่อย ทีนี้การแก้ปัญหากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะครับ ก็หมอจะใช้เทคนิคในการกรีดยางนะครับ แล้วก็ร่วมกับการปรับกล้ามเนื้อตาเพื่อที่จะให้ตาสองชั้นเนี่ยชัดเจนแล้วก็ดูเป็นชั้นที่สวยงามนะครับ ก็จะทำให้ตาเนี่ยดูกลมโตแล้วก็สดใสมากยิ่งขึ้นครับ อันนี้เป็นรูปหลังทำของคนไข้นะครับ ก็จะเห็นว่าหลังทำเนี่ยชั้นตาดูเป็นธรรมชาติดูไม่โป๊ถ้าเกิดว่ามองผ่านๆนะครับ ก็จะดูว่าเหมือนเป็นชั้นตาธรรมชาติตั้งแต่เกิดนะครับ